ขวัญ พิมพ์อัปสรลูกสาวของสรพงศ์เผยอาการคุณพ่อหน้าตาสดใสขอบคุณทุกกำลังใจ ขวัญ พิมพ์อัปสร เทียมเสวตทายาทของนักแสดงรุ่นใหญ่โยทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยาและเอกสรพงษ์ชาตรีได้ออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณหลังมีข่าวคุณพ่อออกไปโดยเผยข้อความว่าขอบคุณทุกความห่วงใยล้นหลามที่ส่งมาให้คุณพ่อนะคะพร้อมเผยถึงอาการของเอกสรพงษ์ว่าคุณพ่อกำลังใจดีมากหน้าตาสดใสแรงเยอะเหมือนเคยชอบกินกับข้าวสมัยเด็กที่คุณป้าทำไปให้และกระยาศาสตร์ของโปรดที่ขวัญเอาไปฝากส่งกำลังใจให้คุณพ่อหายไวๆด้วยนะคะและยังได้เผยข้อความไว้อีกว่าขอบคุณจริงๆค่ะและขอโทษที่ไม่ได้บอกใครตามประสงค์ของคุณพ่อที่ไม่อยากให้ใครเป็นห่วงนะคะขวัญยุ่งมากไม่ได้รับสายใครเลยต้องขออภัยด้วยค่ะซึ่งก็มีพี่น้องในวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอวยพรให้พระเอกในตำนานหายป่วยไวๆกลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ